ฮัลโหล สวัสดีครับผม มื้อนี้พ้อกับเฮาอีกแล้วนะครับผม กับช่อง Esan Camping Channel นะครับ ช่องอีสานพาเลาะเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ครับ นี่เฮามาอยู่ตรงนี้เลยครับผม อยู่ที่ อิหยังก็คือเขาเอิ้นถ้ำค้างคาวเนาะพี่น้องเนาะ อยู่อำเภอภูผาม่านนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับผม มื้อนี้ครับผม อีสานพาเลาะ ช่อง Esan Camping Channel นะครับผม ได้พามาเบิ่งค้างคาวเด้อพี่น้อง ออกจากถ้ำพี่น้องเอ้ย หลายพันโตเด้พี่น้อง พามาเบิ่งค้างคาวครับ ออกจากถ้ำเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมง 10 นาทีแล้วครับผม เดี๋ยวมันก็จะมีค้างคาวออกมาประมาณ 6 โมงนะครับ ที่เพิ่นแจ้งไว้เนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิถ่ายตอนค้างคาวออกมาจากถ้ำนะครับ จากปากถ้ำนะครับ เป็นร้อยๆ โตเลยเด้พี่น้อง ผู้ใดอยากเห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเก็บภาพให้เบิ่งอีกนะครับผม โอเคครับ ไปครับ
นี่ครับพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นป้ายข้อมูลนะครับผม ที่ว่าค้างคาวอยู่นี่นะครับผม ว่ามีจักชนิดจักชนิดนะครับผม นี่ครับ จะเป็นข้อมูลอยู่ตรงนี้ เพิ่นก็จะมีป้ายบอกให้นะครับผม นี่ครับ สิเป็นป้ายข้อมูลเกี่ยวกับพวกค้างคาวนี่แหละครับผม ส่วนมากก็จะเป็นพันธุ์อิหยังเกาะ เขาเอิ้นพันธุ์หน้าย่นติพี่น้อง ที่อยู่ตรงนี้หลายที่สุดนะครับ ที่เพิ่นสำรวจเจอนะครับผม ก็สิเป็นพวกพันธุ์หน้าย่นนะครับผม นี่จะเป็นค้างคาวพันธุ์หน้าย่นตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจอยากมาเบิ่งนะครับผม นี่ประมาณ 6 โมงแลงนี่มันก็เริ่มจะออกหากินแล้วครับ ค้างคาวครับผม เป็นนับร้อยๆ ตัว นับล้านตัวพุ้นเด้พี่น้อง มันกำลังจะออกครับผม มันสิออกปากถ้ำ เฮาก็มาถ่ายรูปมาเบิ่งชมตามธรรมชาตินะครับผม ปรากฏการณ์ตามธรรมชาตินะครับผม นี่ อันนี้จะเป็นสถานที่ครับ มันก็จะมีหม่องถ่ายรูปนะครับผม ตอนนี้คนกำลังมาหลายแล้วนะครับ มานั่งรอเบิ่งนะครับ ตอนค้างคาวออกจากถ้ำ เพิ่นก็จะมีม้านั่งให้นั่ง ให้นั่งรอ ให้นั่งเบิ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งตอนมันออกนะครับ นี่ครับ ออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ผู้ใดเห็นบ่ครับ กล้องมันบ่ชัดนิดนึงนะครับพี่น้อง นี่เป็นสายเป็นสายไปอยู่ นี่ครับ ออกมาแล้วครับ เป็นปรากฏการณ์แห่งธรรมชาติเนาะพี่น้อง ถ้ำค้างคาวอยู่นะครับ อยู่อำเภอภูผาม่านนะครับ จังหวัดขอนแก่น เห็นบ่พี่น้อง มันบ่ขึ้นฟ้าเนาะ มันบ่ขึ้นเทิงนะครับ มันลงต่ำแหมมื้อนี้ แต่ก็สิเห็นเป็นลางๆ อยู่นะครับ เห็นบ่พี่น้อง ครับ เบิ่งดีๆ พี่น้อง นี่ครับ มา มันเห็นเป็นลางๆ พี่น้องเอ้ย นี่ครับ แต่ก็สิมีให้เบิ่งอยู่นี่ นี่ พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ เป็นสีลางๆ เป็นเทาๆ นะครับ มื้อนี้มันลงต่ำ โอ้ ออกมาหลายคักพี่น้องเอ้ย พี่น้องก็เบิ่งเอาเด้อ นี่ครับ เบิ่งเอา ก็สิปรับมุมกล้อง เห็นบ่พี่น้อง บ่เห็นอีก นี่ครับ เห็นเป็นเงาๆ เป็นเส้นบ่ นี่ครับ มันก็กำลังจะออกมานะครับผม นี่ ก็โอเคครับ มื้อนี้เฮาก็จะขอจบวิดีโอเพียงแค่นี้นะครับผม เพราะก็แค่มาถ่ายรีวิวนะครับ ตอนที่ค้างคาวออกให้เบิ่งนะครับผม มาถ่ายบรรยากาศนะครับ เป็นปรากฏการณ์แห่งธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ อยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ อำเภอภูผาม่านนะครับผม จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับผม ช่อง Esan Camping Chanel นะครับ ช่องอีสานพาเลาะเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไปของเฮานะครับผม จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้หน่อยเด้อครับผม จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม บ๊ายบาย ไปละครับ